ถึง โลกจะแหลกสลาย จันทร์จะมืดและหาย ฉันไม่เคยสำคัญ อ่ะ ไหนวันนี้รักษาบอกว่านัดเด็กไว้ใช่ไหมที่จะมาสมัครงานที่เนี่ย
มีค่ะคุณนายมีค่ะ
ค่ะอ่ะหนูมาสิลูกมาเร็วๆมากราบคุณนายลูก
โอ้ย หนูมาแรงนะจ๊ะลูก
อ๋อขอโทษค่ะคือกลัวไม่รับไงคะ
มาทำงานที่นี่เนี่ยนะ
ค่ะ
แขกของเราที่นี่จะชอบเต้นรำด้วย
อุ้ยถนัดเลยค่ะ
พร้อมหมดทุกอย่างเลยนะลูกฉันเองก็อยากจะได้ยินเสียงของเด็กร้องหน่อยนะรักษา
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
เรียนประกอบด้วย
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงลงมา จากฟ้าหรือไร
จบดีกว่าไหมจ๊ะเดี๋ยวจบนะจ๊ะแต่ว่าท่าเนี่ยนะจ๊ะที่มันวาดไปอย่างนี้อย่างเงี้ยนะจ๊ะคงไม่ต้องเยอะเพราะว่าบางทีนักดนตรีก็จะยืนอยู่ข้างๆเดี๋ยวจะไป วาดหน้าเขาด้วยนะจ๊ะ
ชอบค่ะนักดนตรีผู้ชายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงใจไปไหมลูกจริงใจเก็บอาการหน่อยครับ
อ๋อไม่
รักษาเอาน้องไปพักก่อนดีกว่าไหมจ๊ะเพราะว่า นักดนตรี ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วค่อยว่ากันแล้วกันหนู
ก็ในเรื่องกรุงเทพฯราตรีนี้พี่ตู่รับบทเป็นทั้งนักร้อง และก็เจ้าของเพชราไนท์คลับ โดยมีเจนี่รับบทเป็นลูกสาว ซึ่งเป็นนักร้องอยู่ในไนท์คลับแห่งนี้ด้วย ซึ่งเพลงที่ร้องก็เป็นแนวสุนทราภรณ์ค่ะ
คนเรารักกันยาก รักกันยากรักลำบากรักลำบน ดูใครรักสักคน ท้องทุกทนเสียจนหม่นมองมา คนเรารักกันยากรักกันมากถึงใจพลาดถึงใจคลาง สามสมล้มตายพลาง เห็นไว้วางแล้วมันช่างเศร้าสวง
มาร้องสุนทราภรณ์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ต้องร้องไม่ได้แน่ๆเลยแต่พออัดเสร็จก็ โอเคอะค่ะพอร้องได้บ้างพี่ไก่บอกว่าเนี่ยเวลาร้องเนี่ยให้รู้สึกว่าเราเป็นนักร้องแบบมืออาชีพจริงในใจคิดอันนั้นนะคือสิ่งที่ยากที่สุดจะทำยังไงให้ดูเป็นมืออาชีพก็ต้องหน้าเนียนเข้าไว้แต่ว่าร้องเพลงอาจจะไม่ได้เรื่องอะ แต่หน้าเนียนอะไรอย่างเงี้ยเรารักกันยากรักกันยาก ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงคะหรูเลิศอลังการสมคำเล่าลือไหมคะสำหรับงานของพี่ไก่
อยู่แล้วค่ะก็ดูชุดสิคะนอกจากจะชุดแล้วเนี่ย
นี่
วิกในเรื่องนะคะใส่เป็น 10ทรงตอนร้องเพลงนี่คือแบบทุกทรงเปลี่ยนหมดเลยมี7ชุดก็เปลี่ยน7ทรงคือหลายทรงมากจนเจนนี่ถามพี่ไก่ว่าพี่ไก่
เออ
ยุคนั้นเนี่ยเขามีทรงนั้นทรงนี้ด้วยเหรอคะ
อ่ะสวัสดีค่ะเจนนี
สวัส่ดีค่ะอ๋อไม่ใช่เจนนี่ค่ะ
เอาเหรอคะ
เป็นพี่เจนนี่ค่ะ
อ๋อเป็นพี่เจนนี่
เป็นในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นพี่ลุงหรือป้าลุงของเขานะคะ
อ๋อเลือกเสื้อผงเสื้อผ้าเองเลยหรือเปล่าคะ
ทำไม ก็ต้อง soft ๆนะคะ อันนี้เป็นฉากเปิดตัวของตัวเองที่แต่งเป็นผู้หญิงครั้งแรก ที่มาที่นี่ก็เลยอยากจะแต่งตัว soft ๆสี soft ๆเสื้อคอเต่านิดนึง
ซอฟๆนิดนึง
ค่ะ
เลื่อมๆอะไรอย่างงี้แบบให้มันเกิดนิดเดียวนิดเดียว
เริ่มนิดๆหน่อยๆให้มันมีวาวๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ spark นางเอกคว้าลึกแต่พี่คอเต่านางเอกคว้าลึกแต่พี่คอเต่า
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
เดี๋ยวถ้าเผื่อแต่งโป๊ไปเดี๋ยวกปวเขาว่าเอานะคะแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวเขาสงสัยโมเสกอีก
ใช่แล้วยิ่งเราเป็นผู้ชายถ้าเขากล้าใส่โมเสกให้เขารู้ไปสิคะ
พี่ไก่คะหนูสงสัยมากเลยค่ะทำไมละครของพี่ไก่ทุกเรื่องตัวละครเยอะมาก
ค่ะ พี่ว่าการวางตัวละครในแต่ละเรื่องเนี่ยเราให้ความสำคัญกับตัวละครทุกตัวในเรื่องและโดยเฉพาะเรื่องนี้ บอกเลยว่าไม่มีตัวประกอบนักแสดงนำเกือบทุกท่าน
ๆ
นะแล้วก็บทบาทของแต่ละท่านเนี่ยค่อนข้างเชือดเฉือนกันอย่างมาก
โหเท่ากับมีบาดแผลกลับบ้านกันไปเลยทีเดียว
ทุกคนมีบาดแผลหมดเลยทุกคนเลย
แล้วทำไมละครของพี่ไก่จะต้องเป็นแนวพีเรียดย้อนยุคอย่างเงี้ยคะ
เป็นคนชอบทำละครพีเรียดเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาในพีเรียดทั้งหมด
ต้องดูโหงวเฮ้งนักแสดงด้วยไหมคะว่าต้องหน้าโบราณหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะพี่ไก่อย่างเงี้ยอย่างหนู
อย่างนี้ก็พอได้นะคะ
เหรอคะเรื่องหน้ามีเมื่อไหร่คะหนูจะไปวางใบจองไว้ก่อน
ได้เลยวางจริงๆนะคะถ้าเกิดเชิญเราต้องเล่นนะคะ
เดี๋ยว แล้วอย่างนี้ของหนูบทประเภทไหนคะคนใช้ ลูกคนสวนหรือยังไงถึงจะเหมาะคะ
ไม่คนใช้ไม่ได้คนสวนก็ไม่ได้ต้องเป็นตัวตอนค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะหนูเรียบร้อยนะ
ค่ะ หนูเรียบร้อยแต่โงเห้งหนูเนี่ยตอนนะคะ
เอาเหรอคะเป็นไงคะกับการเล่นละครเรื่องแรก
เออ ถามว่าสนุกก็สนุกอยู่แล้วนะแต่ว่าสนุกแต่ว่าระหว่างที่แสดงไปนี่ก็เครียดเหมือนกันนะอือฮึเพราะมันยากยอมรับว่าละครเนี่ยไม่เคยเล่นเลยตอนแสดงภาพยนตร์นี่มันก็นานมากแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้เล่นประมาณ18ปีได้แล้วค่ะ
ค่ะ
นานมากเลยไม่ต้องนับ
โอ้ยหนูเกิดพอดีเลยหรือเปล่า
หลายนิ้ว
ไม่ใช่อ๋อนานแล้ว
เดี๋ยวเหอะพูดว่าไงนะ
ไม่ใช่
<laughs> ทุกคนรอ
คนในกองบอกว่าพี่ตู่เวลามาที่กองทีไรจะต้องพึ่งยานอนหลับคือเรากลัวว่าเราจะไม่ได้พักผ่อนเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยคะ
ไม่ใช่จะได้ตัดความกังวลไงมันกังวลนะแล้วมันตัดไม่ได้อะนึกออกไหมตัดไม่ได้มันยิ่งหลับตามันยิ่งคิด
อ๋อ เลยขอ ได้เลยขอกินยานอนหลับแล้วกันจะได้แบบหลับฝันดี
เนี่ย ขอ นอนหลับยังไม่พอเครียดอีกด้วย
การร่วมงานกับพระเอกคุณโรมนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เวลาเจอกันนี่แบบว่าอันนี้ต้องรีบไหว้เขาก่อนนะเพราะว่า
หน้าเขาโบราณมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ดูเขาแบบว่าเดี๋ยวเขาไหว้เจนนี่ก่อนไงเพราะว่าอายุเยอะกว่าเขาไงแต่แบบจะแบบว่าไหว้เขาก่อนเพราะว่าเราจะได้ดูเด็กกว่าเขาเพราะว่าเราจะได้ดูเด็กกว่าเขาแล้วพี่โฬมสวัสดีค่ะพี่โฬมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เขาก็จะต้องตรงไปทางอ๋อต้องรับไหว้อะไรอย่างนี้
<laughs> เขาก็งงๆ
ดูกล้องเขาถ่ายอยู่เห็นไหมลายแค่ไหนเห็นไหม
เฮ้ยเราแกล้งกันนี่นิสัยไม่ดีอ่ะ
ผมจริงๆผมเป็นคนไม่พูดนะครับแต่ว่าก็รู้กันอยู่ว่าอะไรอะไรเป็นอะไรนี่ก็ดูกันเอาเลยเดินเข้ามาก็เหยียบเท้าเลยเดินเข้ามาก็เหยียบเท้าเลย
แกล้งผู้หญิง
ใครสวยที่สุดเลยครับ ก็ สวยทั้งหมดแหละ
พี่ไก่สวยสุดใช่ไหมคะ
จริงๆอ่ะเพิ่งเห็นวันนี้พี่ไก่เขาใส่ชุดนักร้อง
อืม
อึมมาเชียวครับอึมมาเชียวครับแหวกแบบโอ้โห
เขาบอกนี่คือไปซื้อมาจากนี่เลยนะคะนครปฐมส้มโอ
เอาจะบอก <laughs> ใส่ตรงนี้ไว้ใช่ไหมครับ
ดารา
เดี๋ยวแกบอกว่าพอถ่ายเสร็จแล้วเขาจะแบ่งให้ผมสัก2 ลูกอยู่
จริงเราฝักใฝ่ด้านนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
แล้วตัวเองรู้ตัวไหมคะว่ามีคนพูดว่าโรมเนี่ยเหมาะมากเลยกับพระเอกละครเรื่องนี้เพราะว่า
เหรอครับเพราะว่ามันย้อนยุคใช่ไหมครับ
จะหาใช่คือจะหาหน้าตาพระเอกที่ไหนจะเหมาะสมไหนจะเหมาะสม
หน้าตาบ้านๆอย่างหน้าตาบ้านๆอย่างนี้จะหาที่ไหนอีก
เราไม่ได้ว่าเลย
<laughs> เรารู้ในใจคิดอย่างนั้นใช่ไหม อะไรอย่างนี้ก็คือเหมาะแล้วไงฮะ
รู้บอกมีคนพู
คุณน้อยใจคุณน้อยใจจริงๆอ่ะไม่ต้องแต่งอะไรอีกแล้วมาก็เล่นได้เลยใส่ชุดอย่างเดียว
ด คือมาไม่ต้องทาแป้งเลยเข้าฉากได้เลย
มาปุ๊บหน้าโบราณอยู่แล้วเข้าฉากได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าหน้าวัยรุ่นต้องแต่งให้โบราณจริงคือหน้าเราเป็นอย่างนี้ เนี่ยอะไร
<laughs> ผมขอเปลี่ยนคนสัมภาษณ์ ผมขอเปลี่ยนคนสัมภาษณ์
ส่วนพี่นกฉัตรชัยในเรื่องนี้รับบทร้ายสุดๆ ทั้งสีหน้าแววตา เห็นแล้วต้องบอกว่าร้ายจริงๆ ซึ่งกว่าจะร้ายได้แบบนี้ พี่นกก็ต้องท่องบทก่อนเข้าฉากทุกครั้ง บทคงจะเครียดไปนิด พี่นกก็เลยขอรีแลกซ์แบบนี้
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านไทยโยกย้ายโยกโยก
สวัสดีค่ะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
สวัสดีครับ
นี่ห่าว
หนีห่าวนี่จีนกลางครับถ้าแบบว่าเป็นจีนฮ่องกงต้องเลโหมา
เลโหมานี่
เราสบายดีเหรอ
สบายดีเหรอ
โหโหสบายดีครับ
มีการทำผมเหมือนแค่เอลวิสนะคะเนี่ยชอบไหมคะ
ชอบชอบชอบพี่นกก็ไปนั่งคิดผมมันไม่พอนะ
อืม
ถ้ามันเป็นตัวร้ายพี่นกก็เลยขอหนวด
นวด
บอกพี่ไก่เติมหนวดหน่อยดีกว่าถ้าเติมหนวดแล้วผมว่ามันจะแบบดูแล้วมันจะแบบเป็น character ที่แบบชัดชัดชัดแบบเร็วๆร้ายๆเป็นแบบเป็น
เสียหน่อย
ผู้ร้ายหนังไทยจริงๆ
แล้วเป็นยังไงคะบ้างคะพี่นกนี่ได้ร่วมงานกับสามนางเอกแบบว่าสุดยอดของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นพี่แหม่มเอยพี่เปิ้ลจารุณีพี่ตู่
ครับ ก็สนุกเพราะว่าพี่เขาแบบ ประชันบทบาทกันแบบ สุดฤทธิ์ คือแบบเขาว่าเจอกันที่แบบว่าแบบ ใส่กันแบบว่าแบบ กระจายอะครับพี่นกก็สนุกไปด้วยมาเล่นละครกับพี่เปิ้ล เรื่อง สายลับสองหน้าสายลับสองหน้าก็ประมาณ น่าจะ19-20 ปีแล้วล่ะครับ คิดว่าโดยประมาณน่าจะโดยประมาณ
พี่นกเป็นคนชอบเพลงแนวสุนทราภรณ์อยู่แล้วไหมคะ
ก็ฟังนะ
สมัยจริงๆสมัยพี่ยังก๊อปไหมเนี่ย
ก็ฟังอยู่นะรุ่นพี่นกตอนที่พี่นกโตเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันเริ่มมีเพลงฝรั่งเข้ามาแล้ว
The Beatles อะไรพวกนี้
แล้ว มีเยอะมีเยอะมีหลายอัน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 
อ๋อมีหลายอันหนูก็ไม่ได้ค่อยดูแล้วเพลงประจำตัวของพี่นกมีไหมคะแบบไปไหนมาไหนจะแบบเป็นเพลงติดปากชอบร้องอะไรอย่างเงี้ย I just call to say อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโอ้โหใหม่มากเลยเนาะ
ไม่
ใหม่มากเลยเพลงนี้
ไม่
มันใหม่เกินไปสำหรับพี่นกพี่นกไม่สามารถ
จริงเหรอ
ร้องได้โอ้
นั่นมันคือสมัยหนูแรกแย้มเลยนะคะ
นั่นแหละพี่นกโอ้โหมัน